ที่นี่ก็คือ จุดผ่อนปลนชั่วคราวตลาดไทยลาวอำเภอโพนพิสัยนะครับ ซึ่งที่นี่เป็นจุดผ่อนปลน แล้ววันนี้เป็นวัน ถ้าวันเสาร์กับวันอังคารนะที่นี่จะมีตลาดเช้า ซึ่ง เป็นตลาดที่พ่อค้าทั้งฝั่งไทยและลาวนะครับ ข้ามมาค้าขายแล้วก็ประชาชนทั้งไทยและลาวนั้นก็ ข้ามมา จับจ่ายซื้อขายกันที่นี่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในตลาดครับแต่ว่าตรงนี้ก็เป็น จุดผ่อนปลนชั่วคราวครับที่ ประชาชนทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวที่จะข้าม มาจับจ่ายซื้อขายกันก็มาทำให้มาทำ เรื่องกันในจุดนี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศ นี่เราจะเห็นเรือที่มาจากฝั่งลาวนะครับ นี่มี อะไรบ้างครับ นี่อะไรเนี่ย โอ้นี่ ลูกใหญ่มากนะครับหมากอะไรก็ครับหมากยังก่อ
หมากขามแทบจ้ะ
หมากยังก่อ
หมากขามแทบหมากเข่งใหญ่จ้ะ
อ๋อหมากขามแทบบักเค็งใหญ่ มาจากฝั่งนู้นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อ หมากมะขามแทบนะหรือ
ทางเทศบอก
ภาษาไทยก็คือมะเข่งนะครับภาษาอีสานก็หมากเข่งนะครับโอ้ลูกใหญ่มากนะครับ
บ่แพงค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็น คุณยายท่านมาจากฝั่งลาวนะครับ
เขาเฮ็ดหนังสือขามแดนจ้ะ
อ๋อคุณยายแล้วผมอยากข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ ทำยังไงนะครับยาย
ค่ะ ไปถามเขาได้เลยค่ะเจ้าหน้าที่ไปถามเจ้าหน้าที่อยู่ตรงกลางค่ะ
อ๋อเจ้าหน้าที่เนาะ
แล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดหนังสือผ่านแล้วก็ผ่านไปผ่านมา
อ๋อครับผมเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะพา ผู้ชมนะครับข้ามไปยังฝั่งลาวนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับถ้าคนทั้งคนไทยและคนลาวแล้วกำลังทำบัตรผ่านแดนที่จะข้ามไปฝั่งลาวครับเดี๋ยวผมก็จะ ทำเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สำนักงานเทศบาลตำบลโพนพิสัยด่านจุดผ่อนปลนไทยลาวนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณ จุดผ่อนปลนชั่วคราวอำเภอโพนพิสัยครับแต่ว่า ผมสอบถามมาแล้วว่าผมจะข้ามไปยังฝั่งลาวนะครับก็คือใช้บัตรประชาชนแล้วก็เดี๋ยวมาทำบัตรผ่านแดนที่นี่นะครับแล้วผมจะพา คุณผู้ชมข้ามเรือไปยังฝั่งประเทศลาวนะครับ
บัตรผ่านแดนชั่วคราวครับ
ตามมาเลยครับที่ผมจะข้ามไปยังฝั่งลาวนะครับ นี่ครับ40 บาทนะครับใช้บัตรประชาชน ยื่นต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็ จ่ายเงิน40 บาทนะครับเดี๋ยวฝั่งนั้นก็คงจะ40 บาทเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมข้ามไปยังฝั่งลาวนะครับ เป็น ประชาชนที่จะข้ามไปยังฝั่งลาวนะครับนี่ก็เพิ่งมานะครับ
เมื่ออีเหลืองเป็นยังอีเหลือง
นี่ครับ
อีเหลืองเป็นยัง หางอีเหลืองนะเป็นยังหางขาดวะ
ข้ามมาแล้วนะครับ
โอ้ผูกผู้แหละลูกหล่ะ
อ๋อ สำบายดี
ใจเงิน
สำบายดีไปใส่ผู้สาว ผู้สาวไปใส่ไปใส่ <laughs> ไปใส่อ๋อ
น้ำหยัง
ผมก็จะข้ามไปเหมือนกันนะครับ นี่ครับผมก็จะข้ามไปเหมือนกันนะผมรอเรืออยู่ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคครับผมลงเรือแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ ในแม่น้ำโขงนะครับโอ้โหนี่เป็นการนั่งเรือ หางยาวครั้งแรกของผมนะครับ ได้อย่าง อ๋อครับผมเป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่นั่งเรือ ยาวข้ามแม่น้ำโขงนะครับโอ้โหดูนะครับ ดูนี่ครับดูนะครับ โอ้โหครับเรายืนอยู่ฝั่งไทยนี่ เหมือนน้ำโขงมันสั้นๆนะครับแต่ว่าพอเราลงเรือมาจริงๆแล้ว โอ้มันไกลมากนะผมลุ้นๆอยู่เมื่อไหร่มันจะถึงฝั่งสักทีครับเนี่ย โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ผมนั่งเรือหางยาวข้ามแม่น้ำใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ โอ้ยดูนะครับผมนั่งเรือมานี่เกือบ2 นาทีแล้วยัง อ๋อผมเห็นฝั่งริบๆแล้วครับโอ้ย สบายดี <laughs> นี่ครับโอ้โห ใกล้แล้วนะครับมาแล้วนะครับนี่ครับมาแล้วครับโอ้โหผมจะถึงฝั่งลาวแล้วนะครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นผมมาต่างประเทศนะครับวันนี้ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นโอ้โห มาถึงแล้ว นี่ครับผมมาถึงแล้วนะครับด่านประเทศลาวนะครับนี่อยู่ฝั่งลาวนะครับมาถึงแล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงฝั่งลาวแล้วครับนี่ก็เป็น ด่านนะครับ ผมข้ามมาถึงแล้วเมื่อกี้ก็ จ่ายเงินไป40 บาทนะครับบอกว่าเป็นค่าเทียบเรือนะครับ นี่ครับ
ไปใกล้ๆนะ
ไปกลับร้อยเนาะไอ้เนาะ ไป โอเคไป จะพาผมไปไหนเนี่ย เอาผมไปบวชเด้อผมเป็นแล้วเด้อ ไปกินเบียร์ไป ครับ โอ้เดี๋ยวผมจะนั่ง สามล้อครับหรือจัมโบ้สกายแลบนะครับเข้าไปในหมู่บ้านนะครับเพื่อไปกินเบียร์ลาวแล้วก็ อะไรนะผู้ชมนี่ก็เป็นภาพ นี่ครับถนนนะครับโอ้โห นี่ผมนั่งรถสกายแลบนะครับผมจะเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อ ไปดื่มเบียร์ลาวนะครับโอ้โหนี่ผมมาทุลักทุเลมากนะครับดูสภาพถนนนะครับ ก็เนื่องจากเมื่อคืนนี้พายุเข้านะครับพายุหว่ามก่อเข้าเวียดนามแล้วก็ มันก็กระทบกระเทือนไปหมดเลยครับนี่ครับดูสภาพนะครับโอ้โห นี่ครับ อ๋อ ดูครับสภาพเดี๋ยวผมจะพา นี่ก็เป็นฝั่งบ้านอะไรนะพี่ บ้านอะไรหรอ
บ้านดู
บ้านโดนนะครับ
ด้านมันดูใต้
เป็นฝั่งบ้านโดนใต้แขวงเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับ
เมืองปากเงิม
เมืองปากงึมนะครับ นี่ผมพาข้ามมาแล้วนะครับ วันนี้ผมได้พี่ จัมโบ้นะครับ อาสาพาผมเที่ยวนะครับ วันนี้ ทีแรกพี่แกจะพาผมก็ไปลึกมากนะครับ เหมือนที่ผมไปสนามฟุตบอล เขาจะบอก500ผมบอกโอ้ผมพกตังค์มาไม่ถึง500เดี๋ยวพี่แกพาไปนี่ครับ ไปกลับ100เดียวนะครับ เดี๋ยวไปกินเบียร์แล้วก็กลับตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็ไม่รู้จะไปสุดที่ไหนนะครับ ถนนเส้นนี้โอ้โห โอ้
ไปมองเขาว่า
ไปไหนก่อน
พักคนแล้วเจ้ามองเขาว่ามองเงินบ้านเท่านะ
อ๋อบ้านพร้าว
นี่มีหมูแล้วมีพักเขาอ่อยพักเขา
ครับผม อ๋อครับครับ
พักเขา พักกันแล้วนะเพราะว่าแล้วเนี่ยไปวัดไปวัดเนี่ย
ครับผมนี่เราจะเห็น เป็นทุ่งนาเขียวขจีครับ แล้วก็แม่น้ำโขงฝั่งไทยนะครับ
ไปยังออกจะมารถ
นู่นครับวัดไทย
บ่ต้องกลัวนะว่ารถบ่ย่านเขา
ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้ามาถูกต้องก็เราไม่ต้องกลัวนะครับมา
บ่ย่านย่านตะเมา
ครับมาฝั่งเราคือถ้าเราเข้ามาถูกต้อง เราไม่ต้องกลัวว่าที่เห็นว่าในข่าวในอะไรนี้
บ่มีบ่มีเด้อ
ไม่มีนะครับ
บ่มี
เป็นเรื่องที่ว่า
บ่มี
เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องที่คนผู้ไม่ประสงค์ดีนะเพราะว่า
บ่มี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 คนไทยไหน
ไทยกับลาวเราก็เป็นเหมือนญาติกันนะครับเป็นญาติสนิทพี่น้องกันนะครับ
พี่น้องเดียวกันเขาเจ้า
ขอเพียงแค่เราเข้ามาถูกต้องนะครับ